สวัสดีค่ะ วันนี้ซุปเปอร์ยาวจะเอา เจ้าซีรีส์เจ็ดค่ะ ไปเปลี่ยนล้อค่ะ เปลี่ยนยางค่ะ ไปวันนั้นช่างมีแค่คนเดียวค่ะ ทำงานไม่สำเร็จค่ะ ถอดออกแล้วค่ะล้อข้างหลังนะคะ ถอดออกแล้วก็เอาล้อใส่บ่ได้พี่น้อง ถอดยางบ่ได้ค่ะ โอ้ย ถอดยางออกจากล้อนี่บ่ได้ค่ะ ก็เลยจะไปร้านใหม่ค่ะ ถอดออกแล้วก็ใส่ให้เฮาล้อเดียวนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> ไหนเอายางออกจากขอบกระทะไม่ได้ค่ะ เลยเฮ็ดงานบ่สำเร็จ วันนี้ซุปเปอร์ยาวก็เลยจะไปร้านใหม่ค่ะ
วันนั้น
ค่ะ
ที่เราทำคลิปให้ชมครับ ที่เอาไปร้านเล็กๆที่อยู่แถวบ้านทำไม่ได้ครับถอดออกมาแล้วเอาออกไม่เป็นเลยครับ
เอาออกไม่ได้
ไปว่าเป็นเลยเรา
เออ
เป็นก็ยังมีติดไปเขาที่ติดเลย
ค่ะ
เราเห็นบ่ได้ครับ
บ่ได้เลยจะไปร้านใหม่ค่ะ
ในที่ในที่กับมาบ้านเลย
ไปร้านเก่าที่เคยถอดค่ะ
เดี๋ยวไปหนองบัวครับที่ตัวปูนการอย่าง
เข้าหนองบัวเลยค่ะ ขันล้อออกเรียบร้อยแล้วค่ะมื้อนั้น แต่วันนี้เอาขอบกระทะมันออกจากยางบ่ได้ค่ะ ก็เลยเอาใส่ขึ้นให้ล้อหนึ่งพอได้แล่นก่อนค่ะ เพิ่นบ่ใส่ให้ทั้งสองล้อ
ร้านใหม่
เอา
ไม่เกิดครับเบิ่งดูพี่น้อง
<laughs> ดูค่ะ
ถอดล้อออก
เราก็ใส่ไว้ให้พอได้แล่น <laughs>
ระหว่างใดหูวะ
ว่าไง
ระหว่างโทรหาผมนะครับบอกว่าบ่ไหวดอกว่าซั่นว่า <laughs> แปดเซนนี่ไหวเฮ็ดบ่ไหวดอกว่าซั่นว่า
หมดมือก็บ่แล้วแม่นบ่
เบิดมือบ่แล้ว <laughs> คนคนคนที่ทำเนี่ย มันต้องเป็นร้านที่มีลูกน้องเยอะๆหน่อยครับ ที่สามารถทำได้
เฮ็ดผู้เดียวบ่สามารถสิเฮ็ดได้
บ่เฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้เลยผู้เดียวเนี่ยงัดบ่ออกครับ
ยางเจ้ายังอยู่คือคักแท้ฮะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคนคนที่ถอดเนี่ยก็ต้อง ต้องรู้จักวิธีถอดด้วยครับ เอา ทุกคนถอดส่วนมากจะเอา เอาไล่งุ้มมันลงไปสุนเอาเอาบ่ขึ้นครับ ต้องเอา ฝั่งนี้ลงพื้นครับ เนี่ยยางญี่ปุ่นเนี่ย ต้องเอาฝั่งทางนี้ลงพื้นนะครับ
หือ
เวลางัดออก มันจะงัดบ่คือกันครับยาง
ยางไทย
บ้านเฮา บ่ออกเลย
บ่ออกเลย
แข็งครับ
สม
แปดเซนนี่เราบ่ไหวเลยครับ
<laughs>
เส้นเดียวมันนั้นเราหักแตกเลย
เออ เราเอาได้เส้นเดียวบ่มื้อนั้น
เส้นเดียวบ่แล้วซ้ำเด้
ฮะ
เนี่ย ไอ้บ่แล้ว
เราก็คุมเฮ็ดให้จนว่า หมดความสามารถเลาพู้นล่ะ
เดี๋ยวจะไปทีนี้จะไปร้านฟอร์โฟนการยาง ที่เราเคยไปทำ ที่นี่เขา เคยทำครับเขามีลูกน้องที่ เป็น
อะไรเข้า
ขุนเข่าไร้น้ำใจ
คุณเข้าอะไรมา
ขุนเข่าไร้น้ำใจบอกขุนเข่าไร้น้ำใจใส่ให้
อ่า
ข้าวเดียวครับ งานเอางัดเอาโดดขึ้น
ไปถามเราเบิ่งแหน่เด้อ
ทางเอาทางเอา เดี๋ยวภาพภาพไปเบิ้งไอ้ขุนเข่าไร้น้ำใจครับ
อ่า พาเบิ่งบ่าวค่ะ
อ่ะโอเค
เอาแมสด้วยไม่ต้องถ่าย
ให้คุณแว่นถ่ายให้ครับใส่แมสด้วย
ใส่แมสด้วยป้องกัน
ใส่ให้ด้วย
เรา
ตอนนี้ก็ขี่รถไปผู้เดียวบ่ได้ใส่ก็ได้
ใส่ไปเลย แล้วมันเผลอ
แต่ว่า
ความเผลอเลอ
เรา เราทำรายการนะครับเราทำ YouTube เรา
ต้องใส่ใส่ให้เป็น
ใส่แบบให้ให้เป็นให้เป็นตัวอย่างนะครับแบบ ถ้าผมไม่ใส่เนี่ย ก็มีดราม่ามานะครับมีดราม่ามาบอกว่า ซุปเปอร์ยาวไม่ใส่แมส ไม่คาดเข็มขัดเลยเวลาขับรถจังสั้นจังซี่โอ้ที่จริงแล้ว ชีวิตของพวกคุณคุณน่ะ พวกคุณกับว่าใส่คือกันแหละครับบางบางบางสถานการณ์นะครับ บางสถานการณ์แต่ว่า เราก็ไม่ได้ใส่ จริงๆครับผมก็ไม่ใส่ถ้าผมอยู่บ้านเนี่ย แต่ว่าถ้าผมออกไปผมก็ใส่นะครับ ก็ใส่อยู่ครับ
ป้องกันค่ะก็หวังดีละหวังดีหวังดี
ป้องกันทุก ใครก็กลัวทุกทุกคนเลยครับ ย่านทุกคนนั่นแหละ
ก็หวังดีละ
ย่านคือยังผมมังย่านครับ <laughs> ผมมังย่านครับ ผมบอก
เราแห่งไรไปอยู่หน้าหุ่นแต่ละมือ
บอกไอ้เจแบนลงไปปิดร้านไปอยู่หน้าผม
โอ้ยบ่ได้ลูกค้ามาก อยากกัน
เอาโอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันดูคลิปต่อไป ว่าภารกิจ ไปเปลี่ยนยางวันนี้จะสำเร็จลุล่วงไปดีไหมครับผม เจ้าซีรีส์เจ็ดครับ หลังจากที่ร้านนั้นทำไม่สำเร็จก็เอากลับมาบ้านนะครับผมเอากลับมาบ้านก็ยังไม่ได้ไป ที่ร้านอื่นอีกนะครับ วันนี้ก็จะไปครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ